สวัสดีครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกทุกท่านเนาะ ตอนนี้ก็ เดินทางนะมาถึงเต่างอยแล้วนะครับพี่น้อง ต้องจอดนะฮะ FC นะไม่จอดไม่ได้นะครับนะ เพราะว่า ถ้าไม่จอดซื้อนี่ ไม่มีอันใส่นะ FC ไม่รู้มันหายไปไหนนะฮะสงสัยมีโจรขโมยหรือเปล่า <laughs> นะครับผม จอดซื้ออะไรเนาะเดี๋ยว จะบอกเนาะพี่น้อง โอ้กลับไปบ้านทีไรหายทุกทีครับ <laughs> นะ จอดซื้อกกนครับพี่น้องโอ้มันยังไงไม่รู้นะครับนะ โอ้ยกกนหายครับ FC <laughs> นะ ต้องจอดซื้อนะครับไม่ซื้อไม่ได้นะ FC ทุกท่าน <coughs> แม่มาต้อยบน ใหญ่เลยนะฮะ ค้นหาทุกซอกทุกมุมไม่รู้ไปไหนครับ FC <laughs> นะ ไม่รู้ว่าจะซื้อให้ผมกี่ตัวเนาะ ทุกท่าน เดี๋ยวสอบถามเนาะ แม่ซื้อกี่ตัว
3
แจ๋ว <laughs> กกนหายนะพี่น้องโอ้ไม่รู้ว่าไปไหนนะครับนะ เอาเราก็เดินทางต่อครับพี่น้อง
ย้ายที่ได้แม้นกระเป๋าแม้นกางเกงในหายตลอดมันไม่ไหวนะ
ก็ ไม่รู้ว่าวันนี้จะได้เข้าไปหน้างานหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวไปถึงก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยคุยกันนะครับ
ย้ายที่กางเกง
ใช่ นะ
มันอะไรกันนักกันหนา
ซื้อ3ตัวโอ้แจ๋วนะครับ
หาย 3ตัวแล้วก็ไม่ต้องใส่ ไม่มีใครเห็น
<laughs> โอ้ยนะไม่จอดไม่ได้นะเพราะว่าถ้าไปนี่ไม่มีกกนใส่นะครับมันเป็นเย็นวาบๆอยู่นะพี่น้องไม่ได
ไม่มาต่อยก็ใจคำเสย
้ นะ
ไม่ได้สนใจได้ว่าใครมีกางเกงในไม่มี
มัน ไม่ใส่มันตรงเตงนะฮะ <laughs> ต้องใส่
ให้มันตรงไปเลย ซื้อให้โอ้ย
เต็มถัง 1,000 บาท
B7 1,000ค่ะ
พี่น้อง <sighs> อ่ะ <coughs> หลังจากที่ ได้รถไถเนาะ พูดเรื่องรถไถก่อนนะครับพี่น้อง
กำลังฮิต
ก็ลุยนะฮะเมื่อวานนี้ก็โอ้โหพา
กำลังฮิตใช่ไหม
ใช่กำลังฮิตกำลังเมื่อวานก็พาน้องพารวยเนาะขึ้นบนเขานะครับนี่ขึ้นได้สบายสบายครับพี่น้องนี่นะฮะสาเหตุหลักที่ทำไมผมอยากจะได้รถไถนะครับ ก็ถนนหนทาง มันสุดโหดนะครับ เนาะ
โหดกว่านี้มีอีกไหม
มันโหดจริงๆเนาะเพราะว่าบ้านของผมนี่มีแต่ภูเขานะครับ
ไม่ เหมือนบ้านแอนไนเนาะ
มันไม่เหมือนบ้านแอนไนมันไม่เหมือนที่ แถว ต่างๆเนาะ
แล้วที่ตรงที่ไปเก็บยางเมื่อวานกับน้องอ่ะไม่ใช่ที่ดินของพวกเราเป็นของยายแต่ยังไม่แบ่งกัน
ที่ ใช่ นะ
ถ้าแบ่งกันก็คงจะได้ประมาณคนละ
คนละ5 ไร่
5 ไร่นี่มั้ง
ใช่ประมาณนี้แหละ เนาะ ก็ สาเหตุที่ผมอยากจะได้รถไถ
แล้วก็ที่นาก็ยังไม่ได้แบ่งเนาะ
ที่นา3 ไร่เนาะลูก5 คน
หารกันทีนี้
หารกันทีนี้ FC
คนละ2 งาน
<laughs> โอ้ยนะมันไม่ถึงคนละไร่นะฮะคนละ2 งาน
ถ้าเปลี่ยนกันทำก็คงจะเหมือนครอบครัวที่อยู่กัน7 คนนั่นแหละ
ใช่พ่อก็ว่างั้นแหละเนาะ
แต่เพราะอะไรเราถึงมีข้าวกิน
<laughs> นะครับ <coughs>
เพราะว่าบางปีก็
นี่ ได้เยอะว่ะ
ได้เยอะแล้วก็บางปีก็น้องสาวยายให้ทำเราก็ไปทำใช่ไหมพ่อ
ใช่ ใช่ ปีนี้
ใครทำให้เราใครให้ทำอ่ะเราทำหมดเลย
ใครให้ทำเนาะผมก็จะไปทำนะฮะเพราะว่าผมได้อุปกรณ์ครบแล้ว
เราก็ทำ ได้รถไถแล้ว
นะครับ เครื่องดูดน้ำเครื่องตัดหญ้ารถไถ
ที่ผ่านมารถไถเราก็จ้างเขา
โอ้ ใช่
ก็ยังมีข้าวกิน
ใช่
คนเราอ่ะถ้าขยันไม่อดตาย
นะ ขยันไม่อดตายแน่นอน
แล้วทีนี้เราก็ไม่ได้ถอนหญ้าไม่ได้ถอนหญ้าอะไรนะหญ้าข้าวใช่ไหมพ่อ เราก็ใช้เครื่องตัดหญ้านะคะใช้เค่รื่องตัดหญ้าแล้วทำยังไงนะ
ใช
อันใส่ใบมีดใช่ปะ
ใส่ไปเครื่องตัดหญ้าน่ะ
ใส่ใบมีดตัดหญ้านะคะแล้วก็
แล้วก็ถูไปเล
ถูไปเลยตามน้ำเอาน้ำออกซะก่อนเนาะนะคะปีนี้
ยตัดหญ้าไปเลย น้ำนี่ไม่ต้องให้มันเยอะมันจะตัดง่ายตัดข้าวนะ
ใช่ปีนี้ใครให้ทำนาเราก็ทำ
ทำ
ส่วนทำของน้องสาวยายเนาะยายมาต่อยแกจะไม่แบ่งเอาสักกระสอบเลยนะคะ
ใช่ ใช่แต่ละปีนี่พวกผมนี่ได้ข้าว200กระสอบครับ
ถ้าทำของยายเล็กด้วยเนาะ
ใช่ แต่ปีนี้ไม่รู้ว่าแกจะให้ทำหรือเปล่า
ไม่รู้ ว่ายายเล็กให้ทำไหมนะ
ใช่ถ้าให้ทำนี่ทำ
<laughs> เนาะ
นะ
ทั้งน้องเราด้วยเนาะน้องชาย
ครับ ไปอยู่ที่ไหนถ้าขยันไม่อดตายครับพี่น้อง
ไม่อดตาย เราก็อึดข้าวคือกันเราก็ไม่มีนา
ตอนนี้ผมก็ไม่มีข้าวกินนะฮะซื้อกินเหมือนกันนะฮะ FC
เพราะว่าปีนี้ได้20 กระสอบ
<laughs> นะในเช้ากระสอบพี่น้องเอ้ยกินเบิดแล้วครับ
เอาไว้ให้ยายกินซะ
คนมันหลายครับคนหลายคนหลาย
เอาไว้ให้ยายกับหลานซะ
เอาไว้ย่ายกับหลานกินซะนะครับเนาะ
เฮาก็ซื้อกินดอกเด้
พวกเราก็ซื้อกินเอานะครับเนาะเดี๋ยวถ้ารถไถเนาะ จะทดลองทำนาปีนาปังครับทุกท่าน
สักไร่หนึ่ง
ทดลองทำนาปังสักหนึ่งแปลงเนาะ
หนึ่งแปลงหนึ่งไร่
ปีนี้ทำนาแน่นอนนะครับ
ถึงฤดูทำนาเราก็มาทำนาเนาะ
ใช่ เพราะว่ามันไม่ไกลนะครับ
แล้วทีนี้ดำไอ้อะไรนะเก็บเกี่ยวเสร็จ ก็จะให้ยายปลูกข้าวโพด
ใช่ ปูดมันไหม
ปลูก
ปลูก พืชผักสวนครัวไถลงไปอยากปลูกอะไรปลูก
สอนให้แกสตาร์ทเครื่องดูดน้ำด้วย
นะครับ ใช่ นะ <coughs> เพราะว่าวันนี้ ไม่ได้ไปหน้างานหรอก อันดับแรกจะ ไปถึงนี่ จะบอกให้นายสั่งหินสั่งทราย
อืม
แล้วก็สั่งท่อ นะสั่งโถ ไป นะ เตรียมของก่อนเนาะพรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยไป ลุยงาน
คิดวางแผนกัน
ใช่ นะ เราจะทำไปนะทำปุ๊บปั๊บไม่ได้นะครับพี่น้องนะ โอ้โหนี่มันคนภูมิใจเนี่ยนี่โลโก้นะฮะ <laughs> นะ ส่วนคนขี้เมาเนาะ <laughs> ก็นั่งหลังนะครับพี่น้อง
เมารถ
เมารถนะครับ <laughs> นะ
<laughs> วันนี้เขากินข้าวรองท้องมาด้วยนะ
นะไม่คิดว่า
แต่นั่งหลังยังไม่แสดงอาการ
นะ ไม่คิดว่าพวกเราจะ มีทุกวันนี้เนาะ
เรามีทุกวันนี้เพราะมี FC
ใช่มี FC ดูคลิปให้พวกเรา นะมีกำลังใจครับกำลังใจสำคัญที่สุดครับพี่น้อง
ก็ขอบคุณกำลังใจจาก FC เนาะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านที่ยังรักและห่วงใยนะพวกเรา
ก็ขอแค่ FC ดูคลิปให้พวกเรานะกดไลค์ให้ด้วยนะคะ
ใช่ ใช่ นะ
เราก็ดีใจสุดๆแล้วเนาะพ่อเนาะ
ดีใจดีใจ ว่า
นะคะ FC
พ่อว่าพ่อ
เราพูดได้เต็มปากเลยนะคะว่าเรามีทุกวันนี้เพราะเรามี FC
ถ้าแม่ขับรถปิกอัพไปได้นี่ พ่อจะขับรถไถตาม
ไปทำไม
เอาไปไหนเอาไปด้วยเนาะ
โอ้กว่าจะถึงที่หมายเนาะพี่น้อง
แต่ไม่เป็นไรก็เอาไว้อยู่ที่บ้านแล้วก็ให้น้องชายเนาะเป็น
ให้บ่าวปุ้ยทำก่อน
ให้บ่าวปุ้ย
ปรับนาก่อน
ไถนา ปรับนา นะครับ
เพราะว่าพื้นที่นาเรานะมันเอียงแบบนี้
ใช่มันเอียงน้ำมันไปค่อนอยู่แจเดียวนะฮะ
น้ำมันหงมองเดียวนะพี่น้อง
มันห่งมองเดียว <laughs> นะ
น้ำมันไม่ทั่วถึง
ใช่
อันไหนพอทำอันคันนาน้อยๆก็ทำนะไม่ต้องให้มันกว้าง
อ่ะ เว้าหลายใหญ่ห้างพี่น้อง
เบิ่งคลิปให้แน่เด้อค่ะ
พอหอมปากหอมคอเนาะคลิปนี้ก็สิประมาณนี้แหละครับพี่น้อง นะสวัสดีครับ
ดูคลิปให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ